ข่าวเศร้านะครับวงการบันเทิงต้องสูญเสียพระเอกชื่อดังคุณไพโรจน์ สังวริบุตรจากโรคหัวใจสิริอายุ เจ็ดสิบสอง ปีที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาครับ ตามรายงานข่าวช่วงเวลาตีสองครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณไพโรจน์ สังวริบุตรหรือคุณเอ๋นักแสดงรุ่นใหญ่เสียชีวิตกระทันหันที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโดยก่อนหน้านี้ช่วงหัวค่ำคุณอาไพโรจน์ไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองนครราชสีมากับเพื่อนๆแล้วก็แยกย้ายกันตอนตีหนึ่งครับทางคุณไพโรจน์ก็เข้าพักโรงแรมในเมืองนครราชสีมาหลังจากนั้นไม่นาน มีอาการแน่นหน้าอกจากโรคหัวใจกำเริบและช็อกหมดสติครับเพื่อนๆก็เลยช่วยกันเรียกรถกู้ชีพของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมามารับตัวเมื่อรถกู้ชีพมาถึงเจ้าหน้าที่กู้ชีพได้เร่งปั๊มหัวใจช่วยชีวิตในเบื้องต้น
ค่ะ
แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีแพทย์รีบนำตัวเข้ารักษาที่ห้อง ซี ซี ยู ศูนย์โรคหัวใจและหลอดเลือดใช้อุปกรณ์กระตุ้นหัวใจเร่งช่วยชีวิตจนสุดความสามารถแต่สุดท้ายคุณไพโรจน์ได้จากไปอย่างสงบสิริอายุได้ เจ็ดสิบสอง ปีก่อนประสานญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานครโดยญาติมีกำหนดการประกอบพิธีรดน้ำศพในวันพรุ่งนี้เวลา สี่โมงเย็นนะครับและจากอาการโรคหัวใจกำเริบผู้ชมมีข้อมูลนะซึ่งทางหมอวีวีรพันธ์สุวรรณมัยเป็นคุณหมอโรคสมองและระบบประสาทแล้วก็เป็นสมาชิกวุฒิสภาด้วยคุณหมออัดคลิปลง ติ๊กต็อก นะครับจากสาเหตุเรื่องของโรคหัวใจกำเริบตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญและมีประโยชน์ผู้ชมมากต้องสังเกตอาการตัวเองนะครับซึ่งอาการของโรคหัวใจหัวใจขาดเลือดเนี่ยใกล้เคียงกับกรดไหลย้อนหลายคนแยกกันไม่ค่อยออก
อืม ค่ะ อืม เอ๊ะ อาการจุกเสียดขึ้นมาที่ลิ้นปี่ จุกที่หน้าอก นี่เราเป็นแค่กรดไหลย้อนหรือเปล่าอืม
อย่างคุณอาไพโรจน์เนี่ยเพิ่งกินข้าวตอนตีหนึ่งกับเพื่อนๆแล้วกลับมาที่โรงแรมแล้วก็มีอาการ
ค่ะ มีอาการอืม
อย่างกรดไหลย้อนเนี่ยจะมีจุกแสบร้อนกลางอกเหมือนมีอะไรมาเผาครับ ส่วนเรื่องของโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ยอาการคือแน่นหน้าอกเจ็บลึกๆเหมือนมีอะไรหนักๆมากดทับเจ็บร้าวที่แขนคอหลังแล้วมักจะเกิดอาการตอนออกแรงหรือว่ามีความเครียดถ้านั่งพักอาการจะดีขึ้นคุณหมอวีบอกว่าความอันตรายเนี่ยต่างกันมากเลยนะครับต้องแยกกันให้ได้เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็เข้าใจว่าไม่ได้เป็นโรคหัวใจหรอกแล้วเชื่อไหมตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโรคหัวใจในบ้านเราเนี่ยเป็นตัวเลขที่สูงมากเลยนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม เพราะฉะนั้นทางด้านหมอวีพยายามบอกว่าบางครั้งสังเกตอาการจุกแน่นหน้าอกแบบนี้อาจจะไม่ใช่กรดไหลย้อน แต่มันอาจจะเป็นโรคที่รุนแรงกว่านั้นคือโรคหัวใจนะคะสำหรับคุณเอ๋ไพโรจน์เนี่ยเป็นคนบันเทิงที่มีผลงานมากมายค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานแสดง งานร้องเพลง พิธีกรรวมถึงงานเบื้องหลัง เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ เป็นผู้จัดละคร เป็นนักเขียน แต่ดิฉันเชื่อว่าแฟนๆของช่อง เจ็ด เอช ดี รับรู้แล้วก็เป็นแฟนของอาเอ๋ไพโรจน์มากมายผลงานที่สร้างชื่อ อย่างภาพยนตร์เรื่องวัยอลวนเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ในบทตั้ม ส่วนผลงานการแสดงที่ออกอากาศผ่านทางช่อง เจ็ด เอช ดี ของเรามีหลายเรื่องนะคะ สังทอง ปลาบู่ทอง แก้วหน้าม้า และเทพสามฤดู ส่วนงานละครอย่างเรื่องดาวพระศุกร์และพริกกับเกลือ ขณะที่ครอบครัวเพื่อนนักแสดงแฟนคลับค่ะ ก็มีการโพสต์ร่วมอาลัยต่อการจากไปของอาเอ๋ไพโรจน์ แล้วก็แชร์เรื่องราวน่าประทับใจในช่วงเวลาที่เคยมีด้วยกันค่ะ
ครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับและอีกหนึ่งข่าววันนี้ที่ทำให้หลายๆคนตกอกตกใจแล้วก็ต้องส่งกำลังใจไปให้กับครอบครัวของคุณป๋อ ณัฐวุฒิสกิจใจด้วยนะครับเพราะวันนี้เจ้าตัวออกมาแจ้งข่าวร้ายครับว่าภรรยาก็คือคุณเอ๋พรทิพย์ตอนนี้ป่วยเป็นมะเร็งคุณป๋อระบุว่าเอ๋เนี่ยเป็นมะเร็งไม่มีเวลามานั่งเสียใจคิดว่าต้องทำยังไงต่อไปสงสารทั้งคุณป๋อและคุณเอ๋เป็นคู่รักที่อยู่กินกันมา สิบแปด ปีนะครับทั้งคู่ดูแลสุขภาพมาตลอดครับคุณป๋อไม่เคยคิดและไม่เคยเตรียมใจว่าวันนี้ภรรยาจะตรวจพบมะเร็งคุณป๋อเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวรายละเอียดทั้งหมดผ่านรายการตัวเองนะครับในวันพรุ่งนี้ครับนะซึ่งวันนี้หลายคนก็ตกใจแต่อะไรก็ตามเนี่ยเชื่อว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญยังคงต้องหลั่งไหลส่งไปให้กับคุณเอ๋รวมไปถึงครอบครัวด้วยนะครับขอให้ผ่านช่วงเวลาเลวร้ายนี้ไปให้ได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ